ช่วงนี้เศรษฐกิจแย่เกินไว้อยู่บ้าน ไว้อยู่บ้านกับพ่อแม่ อย่าออกไปข้างนอกกันมากครับ
ช่วงนี้โควิดเราต้องดูแลรักษาตัวกันยังไงบ้างครับ
Seeing eyes of mine,
รักษาอยู่บ้านกักตัว
what do you feel
แล้วบางคนต้องไปเที่ยวใส่แมสตลอด
beside?
เวลา
I don't know where we're
ครับ
ห้ามถอดตั้งแต่
gonna fly like you did sometime.
ตั้งแต่ออกไปจากนอกบ้านไปจนไป
อืม
Seeing eyes of mine.
ถึง เข้าบ้านเลย
อืมแล้วก็ต้องทำอะไรเราต้อง
Love, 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 I wanna be strong,
ฉีดวัค ล้างมือทำอะไร
strong. We're doing
ครับ
ฉีดวัคซีนสามเข็ม
wrong, wrong, wrong,
แต่ถ้าใครห้า
but I'll try to fix it.
เข็มก็จะ สามารถฉีดได้ต่อ
Love, love, love,
อืม
ฉีดได้หลายเข็มเลย
I wanna be strong,
ก็ตอนแรกว่าเราต้องต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ใช่ไหมครับ
strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it,
ใช่
เพราะว่าวัคซีนมันจะอยู่กับเราไปอีก
change it.
นาน
นานหนึ่งปีเต็มหรือ
โอ้นี่สองปีแล้วนะ <laughs> นี่จะสองปีแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่สองปีแล้วสามารถเกินปี
แล้วแล้วแล้วน้อง แล้วสตาร์ฟุตได้ไปโรงเรียนบ้างไหมครับช่วงนี้
ไม่ได้ไปเลย เพราะโรงเรียนปิด
Seeing eyes of mine, you see, there are no
โรงเรียนอื่นเขายัง เปิดแค่อยู่
บางโรงเรียนใช่ไหมครับแต่ว่าช่วงนี้เขาจะ
trees inside of me.
ปิดหมดแล้ว
In this desert, I can look at you
ก็คือระหว่าง ชีวิตไปโรงเรียนกับชีวิตที่ว่าเรียนออนไลน์อยู่
with love,
บ้าน
seeing all that I can learn.
สตาร์ ฟุตชอบแบบไหนมากกว่าครับ
Can you stay and I will grow,
โอ้ยอยู่อยู่ที่โรงเรียนเล่นกับเพื่อน
grow
อ๋อได้มีเพื่อนสนุกมากกว่าใช่ไหมครับ
the gardens of Babylon.
ใช่
Love, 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 I wanna be strong, strong, strong.
แล้ว แล้วส ตาร์ฟุตเอ่อรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับที่เรียนออนไลน์อยู่กับแม่อะครับ
We're doing wrong, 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 but I'll fix it,
รู้ สึก
fix it.
รู้สึก
Love, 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 I wanna be strong, strong, strong.
ดีใจที่ได้เห็น หน้าครู แล้วก็ได้เห็นหน้าเพื่อน
อ๋อถ้าคือถ้าว่าไป
We're doing wrong, wrong, wrong,
โรงเรียนใช่ไหมครับอยากไปโรงเรียนมากกว่าใช่ ไหม
but we'll change it,
แล้วเวลาเรียนกับแม่นี่กดดันไหมครับ
ๆไม่กดดันเท่าไหร่แต่กดดันนิดนึง
I would like to tell you
<laughs> อ่าแล้วสตาร์ฟุตเอ่อคิดว่า
I would like to go with you
เศรษฐกิจของเราจะเป็นยังไงบ้างครับ
Please don't deny
เศรษฐกิจก็ทำงาน
your love makes me
เขาใครทำงานไม่ดีก็จะเศรษฐกิจก็ไม่ดี
มันเกี่ยวกับท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมครับเพราะเราต้องคอยชาวต่างชาติใช่ไหมครับ
บางทีเราติดมาแล้วแต่ยังไม่ได้เป็นอะไร แล้วไปติดพ่อแม่พ่อแม่คนอื่นก็ก็รู้สึกบาดเจ็บอะไรแบบนั้นก็เลยต้องไปอยู่กักตัวคนเดียว
ใช่ถ้าเราติดมาเราต้องดูแลรักษาตัวเราด้วยใช่ไหม
คนอื่น มีเพื่อนน้องฟุกที่ชื่อแอนฟิลต้องกักตัวคนเดียวพ่อแม่ไปทำงาน
น่าสงสารนะครับอืมใช่ใช่
อยู่คนเดียวพ่อแม่อยู่ต่างต่างคนละ
I wanna be loved by
ห้อง แอนฟิลอยู่คนละห้องกัน
อ่ะเอาหันหน้ามาดูกล้องหน่อยครับเออใช่ เราต้องแบบว่า
อยู่อยู่ให้พอสมควรอย่าออกไปข้างนอกกันมันเยอะมาก
ใช่ใช่
อย่าอย่าเพิ่งเปิดแมสแต่ถ้าจะเล่นน้ำทะเลให้เปิด แมสก็ได้เพราะเพราะบางบาง
Loved by
เราอาบน้ำอะนะเราอาบน้ำทะเลแต่เราต้องอยู่ให้ห่างผู้คน
บาง ใช่แต่ แต่แต่ว่า แต่ถ้าเป็นเพื่อนของเราที่อยู่ใกล้ๆบ้าน ระวังกันด้วย เพราะบางทีเขาอาจจะไปข้างนอกเยอะอยู่บ้านเยอะ
อืม อืมก็คือเราต้องระวังตัวถึงคนจะแบบคนใกล้ชิดก็เถอะเราก็ต้องแบบ
เลย ถ้าผู้ใส่น้ำลายกัน
อือฮะ
แล้วไม่มีแมสก็จะทำให้เศรษฐกิจจากจากโควิดมันติดด้วยกัน
อืมมันจำแย่เข้าไปอีกพยาบาลด้วยใช่ไหมเราต้องดูแลรักษาตัว
แล้วจนแพร่ ใช่เศรษฐกิจตั้งแต่ตั้งแต่มีโจร
ใช่
นักบุกรุกใช้มีดอะไรทั้งนั้นเป็นข่าวน้ำชมพู
ใช่ มีคนปล้นจี้ มีคนใช่ไหม
มีคน
ปล้นจี้กันเยอะ
ปล้นจี้อะไรแบบนั้นรื้อของ
เพราะว่าเศรษฐกิจมันพังหมดอ่าฮะ
ถ้าจะฆ่าคุณตาต่อหน้าตำรวจก็พระบ้าอะไรทั้งนั้น
อ๋อมันกลายเป็นว่า
กลายเป็นข่าวลือไปหมดเลย
มีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นเยอะแยะ
ใช่
โอเค
ต้องพูดจาให้สุภาพกับคนอื่นด้วย
อ่าโอเคฝากช่องสตาร์ฟุตไว้ด้วยนะครับ
ครับ
อ่า
สำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีครับ